สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้พา มาดูงานสักหน่อยตรงนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยว เอาหน่อย น่าจะตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวถามกันดูก่อน ครับ อยู่อยู่ตรงไหนครับ ผมอยู่ตรงประตู ออฟฟิศเนี่ย ครับ โน ตัดไป ชะลอตรงนี้ก่อน ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อเนี่ยไปสิบล้อวิ่งลงมานี่นะ อ๋อ อยู่อยู่ตรงไหนวิ่งขึ้นข้างบนใช่ไหม อ๋อไปทางนี้ออน ขึ้นไปข้างบนนี้ โอ้ โอ้โห เอาไปเอารถมาผิดคันแล้วเนี่ย เออปะ โอ้เอาดินมาจากไหนวะ อ๋อ โอ้ เซมิเลยไหม โอ้
อ่าเลย
นี
นี่เอาวิ่ง
่ โอ้โหเซมิดำเลย
อ้าวต้องรอเล็ก
โอ้ล็อกกี้ล็อกกี้ อ๋อนั่นไง มานี่นอนอันนี้ ซ้าย โอเค นี่ละ มาดูทีมงานรถกระป๋องเฮ้ยค่อมหน่อยค่อมหน่อยค่อมค่อมระวัง เออปีนหน่อยเอ้ยพูดผิดว่าค่อม
โอ้ตัดยาวัว
เดี๋ยวเราจะพามาดูทีมงานใหญ่ครับโอ้โห ทีมงานนี้ใหญ่มากครับ นี่ โอ้ โอ้ บรรยากาศดีแท้ตรงนี้ โอ้นี่ไง โอ้ นี่ไง แมคโครเขาก็มีขุดอยู่นี่ เขาดินมาจากหลายที่จังเลยเนาะ
นั่นแหละเอาดินนี้ออกไปแล้วเอาดินมาถมแบบไหนกัน
นั่นแหละ โอ้ รับรถดำเพิ่มไหมครับ <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มันมีสองอาคารครับ
อู้ อันนี้จะไหวไหมหนูต้องใช้รถเจาะแล้วนะ ฮะ รถเจาะหินเลยอ่ะ
มีแต่หินเนี่ย ก้อนใหญ่ๆเลยแหละ
อู้ ดินยังสวยเลยอ่ะ อืม นี่ โอ้ เข็มมันตอกเข้าอยู่บ่นี่ ฮะ
อืม
ได้ปะ เข็มมันตอกเข้าอยู่บ่
เจาะนำก่อน มีแต่หินล้วนๆเลย
โอ้จะขุดได้บ่ล่ะ
จุดนี้มันจะมีอยู่สามคันอยู่ที่ครับ
งานนี้
นี่ครับมันจะมานี่มันก็หักเข้านี่ มันจะมา
ออกมาตามนี่แล้วก็หักไปนี่
มันจะเป็นรูปรูปชานมาครับแล้วก็หักมานี่
อ๋อ
ก็คือตัวนี้นะ ถ้ามันโดนก็คือไอ
นี่เป็นหิน
ถ้ามันโดนก็คือไอเปิดไว้เฉยๆครับ
อืมอันนี้รอยรถไหนขุดนี่
นี่ไอ้รถเขาแหละนี่แหละครับตัวหินนี่มันมีต้องระเบิด มันระเบิดไปแล้วรอบหนึ่งใช่
ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ
นี่ครับพี่
โอ้ มีแต่หินเลย
เนี่ยครับพี่จะมาเลย
เอ๊ะแต่หินนี่มันขุดเข้าอยู่นะเนี่ย
เข้า
มันแตกอยู่ด้วยเนาะ แต่มันเหมือนมันเป็นผืนใหญ่เนาะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ตัวเป็นจะเป็นพื้นใหญ่นั่นแหละ
อันนี้มันรถเล็กหรือรถใหญ่
อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ ริปเปอร์
ฮะ
ริปเปอร์
นี่นะ โอ้ ริปเปอร์ป่ะ
แล้วก็มันจะมีอีกตึกหนึ่งที่ผมกำลังขุดอยู่นั่นนะครับ
อ๋อ
ถ้าเข้าได้เลยก็คือ ถ้าเจ้าเข้าเลย ผมก็จะผมก็จะถอดออกเขาให้เปิดเพราะว่าถ่ายรูป
อ๋อ
ครับ ก็คือมาถ้าเข้าพรุ่งนี้ได้ก็คือเปิด ตัวนั้นอะขุดง่าย
ครับ ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนั้นอะตอนนี้มันเหลืออยู่สองพัน
สองพัน
แมน
สองพันคิว
แมนครับสองพัน
อืม ตัวนี้ล่ะฮะ
ตัวนี้สามพัน
อ๋อ นี่สามพัน
เป็นห้าพัน
ครับ
แต่ว่าทอยไม่ไกลไงทอยทอยไม่มีปลา
แล้วถ้าเราขุดไม่เข้าเลย
ถ้าคุณไปเข้าตัวใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราก็เว้นไว้ครับ
อ๋อ
เขาจะระเบิด แล้วเขาก็จะเอาออกเอง
ครับ
ไปดูตึกนู้นใช่ไหมครับ
ครับ ไป หิน หิน หิน
แต่ว่ามันเป็นลงไปแล้วถ้ามันพ้นแล้วมันเป็นสาย
นี่นะ
เนี่ยมันจะโดนเป็นมันตอกลงแสดงว่ามันลงที่มันติดเพราะว่ามันเป็นแม่มันติดโน่นมันติดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผม
อืม
ใช่ครับจ้อก่อน
อ๋อ
ตัวนี้คือมันตอกลงครับยังไงมันก็เอาลง ตัวนี้มันหกเมตรนะนี่ตอกไอ้
นี่นะ โอ้
นี่มันจะเป็นหินแบบนี้
เป็นไร หิน
ผมไปไม่รอดเลยต้นขาใหญ่
ตรงนี้ไม่มีหินเลยครับ
ตัวนี้มันถมครับ
อืม โอ้ รถน้อยตัก
สามปีก็ไปแล้วมันจะไปนู่นนะพี่มันเราไล่เราไล่เก็บเลยมันจะเก็บตั้งแต่นู่นมุมมันไปนู่น
อ๋อ แสดงว่านี่เจอหินตรงนี้ใช่ไหม
แม่นครับก็คือเบียงออก
อ๋อ
เดี๋ยวตัวนี้เขาระเบิดเอง
ครับ
ไม่รอด <laughs> มันได้แต่ว่ามันจะตายอะไรเดี๋ยวพ่อคน
เราเราเราก็จิ้มตามนี้
แม่
อ๋อ ตรงนี้
ก็คือมันโดนไม่ใช่ว่าให้เอาออก
ครับ
หยุด
อืม โดนก็หยุด
เนี่ยไม่ได้พ่อไอ้คนที่ขับรถไอ้นั่น
ไหน ใส่หมวกอะนะ
เออป๋า
เออ นี่มันต้องซื้อแบบไม่มี เอ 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 เนาะ มันจะได้ไม่จุกจิกเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย แบบนี้เลย
ใช้ไม่ต้องใช้เยอะเสียสองพันพอแล้ว
อ๋อ
เอาไอ้ข้อสูงหน่อยหน่อยเนาะ
ใส่นี่เลย พักเที่ยงยังครับเนี่ย
บ่ายแล้วเนี่ย
ว้า
ห้าร้อยยี่สิบเจ้าแป๊บเดียวเลย
เอาแล้วอันนี้เขาเอาไปทางไหนครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ไหน ทำอะไรไม่รู้เนี่ยมันเข้าเข้า ไปนู่น
บอ อืม แล้วนู่นก็เอาดินมาจากนู่น
ตัวนี้มันจะอยู่ที่
ใช่ไหม นู่นเหรอ
แสนกว่าบาท
ฮะ
ถ้าจบตัวนี้ เราก็มาวัดคิวครับ
อืม
คือบอลปะ
คืออยู่
คือไป
อืม ฮะ โอ้อันนี้ขุดได้อยู่เห็นปลูกแบบนี้สบาย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับที่เทก็ข้างๆนี้ครับ วิ่งเทวิ่งเทเทกองเทกองเลย ตรงนี้เจอหินเนี่ยเขาจะระเบิดเองครับ อันนี้เป็นรถรถเจาะครับ นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม